สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ โป๊ะแตก ผอ.โรงพยาบาลดัง ติดโควิด -19 พบลาเที่ยวต่างประเทศ ปิดห้องเลี้ยงส่ง ร้องคาราโอเกะ จากกรณีเกิดเหตุ นายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหลังเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการได้ประมาณ 10 วัน โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค เบื้องต้นให้คนที่เกี่ยวข้องกักตัวเองเพื่อสังเกตอาการ 14 วันแล้วนั้น วันที่ 26 มีนาคม 2563 แนวหน้ารายงานว่า ขณะนี้ทางจังหวัดปราจีนบุรียังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนทั่วไปทราบว่าไทม์ไลน์ของนายแพทย์นำพลขณะที่ยังปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนั้นเป็นอย่างไร และผู้ใกล้ชิดเป็นใครบ้าง โดยจากการสอบถามข้อมูลกับผู้ที่ทราบรายละเอียดคนหนึ่งทราบว่าก่อนหน้านี้นายแพทย์นำพลได้ลาไปเที่ยวต่างประเทศ และหลังจากกลับมาก็ได้มีการจัดเลี้ยงส่งอำลาตำแหน่งกันในห้องคาราโอเกะโดยไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยระหว่างร่วมงานแต่อย่างใดนอกจากนี้ทางช่อง 3 ยังได้ระบุว่านายแพทย์รายดังกล่าวยังมีการจัดงานเลี้ยงเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาและมีบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาร่วมงานพร้อมกับจ้างวงดนตรีมาเล่นในงานอีกด้วยขณะที่มีรายงานว่าคนใกล้ชิดกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนดังกล่าวได้โทรศัพท์ชี้แจงกับทาง เดลินิวส์ ออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวว่าภาพที่เห็นนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลไม่ได้ฝ่าฝืนกฎเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงแต่อย่างใดแต่เป็นการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันไม่ได้เป็นงานเลี้ยงใหญ่โตและไม่ได้จ้างวงดนตรีมาแต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำการแสดงต้อนรับเท่านั้น